ถ้ายังไม่ได้สำเร็จอรหันต์เนี่ย ยังไงก็ไม่ตายยังไม่ตาย สามเณรที่สำเร็จอรหันต์เนี่ยมีอยู่เก้ารูปครับ
ตายหมดเลย
หนึ่ง เอายังไม่ตายยังยังไม่จบเนี่ย <laughs> เลวัตสามเณร สุขสามเณรบัณฑิตสามเณร
นี่ นี่นี่
ศรีวลีสามเณร เกศิละสามเณรสุมาณะสามเณร ฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงบอกว่าอย่าประมาทของสี่อย่าง
อย่าประมาทของ
สี่อย่าง
สี่อย่าง
สี่อย่าง หนึ่งอย่าประมาทพระราชา ถึงตัวน้อยก็อย่าประมาท สองภิกษุ ถึงตัวน้อยก็อย่าประมาท อ่า สาม ไฟ ถึงน้อยก็อย่าประมาทสี่งูพิษ อย่าประมาท ครับ ดังนั้นอย่าประมาทนะครับไม่ใช่ว่าเห็น อ่า เณรน้อยเนี่ย คือมีสุมาณะคือมีสุมาณะสามเณรท่านเป็นลูกศิษย์ของ ของพระอนุรุทธะนะโยมพระอนุรุทธะท่านเป็นโรคกระเพาะ ไม่มีกินไม่มียาแอนตาซิน
ไม่มีค่ะไอ้นั้นด้วยเกลือดำเกลือดำก็ไม่
คือคือ <laughs> ไม่มีทีนี้
ท่านเอาของขึ้นเกลือดำ
เสร็จแล้วเนี่ย อ่า
ยาทานยาทาน
คือคือท่านปวดท้องไงเจ็บท้องเณรถามว่าท่านท่านต้องกินยาอะไร ยา พระเถระก็เลยบอกว่า แค่กินน้ำจากสระอนุดาตที่ไบซาลีเนี่ย ไบซาลีเนี่ย ก็จะหาย เณรบอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวท่านรออยู่นี่ครับพระเจ้าจะไปเอามาให้เณรเหาะไปเลยครับเณรเป็นพระอรหันต์นะครับเหาะเลย เออ เหาะไปที่นี้พญานาคเนี่ย เห็นก็แผ่พังพานปิดสระไว้เลย เณรบอกว่าขอน้ำไปให้พระเถระกินท่านท่านไม่สบาย พญานาคหลงพูดว่า ถ้าอยากได้ ลบกัน เณรน้อยจัดไป
เดี๋ยวเนน้อยตาย
ไม่ตายไม่ตายพระอรหันต์ไม่ตาย
โอ้โหไม่ตายดิยังไม่จบยังไม่ตาย
เอาไปเอาอาหารแล้ว
เออยัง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 ไม่ตายเออยังไม่จบเงี้ยมัน เณรขึ้นไปบนสวงสวรรค์ไปบอกพระพรหมพระอินทร์พระเทวดามา
อ๋อโหเอามาช่วย
มาเป็นสักขีพยานวันนี้ข้าพเจ้าจะรบกับพญานาค พญานาคจัดไป จัดเต็มเลยเณร เณรน้อยเหาะลงมา เอาเท้าหยุมหัวพญานาคแล้วก็เตะขึ้นไป
สู้กัน
สู้กันนะครับเตะเข้าไปใส่มันพญานาคหมุนเกลียวเกลียวน้ำก็พุ่งขึ้นไป เณรน้อยเตะ หมุนใส่เกลียวพยาบาลจนถามนางพยาบาลดูว่ามันเกลียวพญานาค
ผีเสื้อพยาบาลเนี่ยมี
เออ
พญานาคไงผีเสื้อพยาบาล
เกลียวพยาบาล อ่านั่นแหละนั่นแหละ
น่าสู้ค่ะ
นางพยาบาล
อ่า เสร็จแล้วนี่ เณรก็ได้น้ำที่เขามันพุ่งออกมาก็บาตรรองรับ แล้วก็เหาะไป พญานาคก็ตามเลยเทวดาสาธุการเลย ทีนี้ <coughs> พอเณร ไปถึงเนี่ย เอาน้ำให้ท่านกินพญานาคบอกว่าอย่ากินน้ำเลยเพราะว่าเณรขโมยมาพระเถระไม่เชื่อเพราะว่าเณรเป็นพระอรหันต์ ก็กินก็หายเสร็จแล้วเนี่ยพอไปถึงวัดเชตวัน พระพระทั้งหลายเนี่ยก็ไปบิดแก้มเนมเนนเนี่ยมันมันมันน่ารักดีแก้มมันแดงอ่ะ <laughs> มันร้อน ก็บีดเล่นหิวไหมเณรนี่อะไรเขาก็บอกไม่ไม่หิวครับไม่หิว อีไม่ใช่หรอก พระพุทธเจ้าเห็นเข้าก็เลยบอกเนี่ยมันมันเป็นกรรมมันเป็นบาปกลัวว่าพระ จะเป็นบาปเป็นกรรมก็เลย อ่าประกาศว่าวันนี้ตถาคตเจ้าเนี่ยจะล้างพระบาทด้วยน้ำจากสระอนุดา สระสระเนี่ยสระอนุดาที่ที่นี่นะ
ให้เนมไปเอา
ให้เณรไปเอาเนี่ย แต่แล้วทีละครั้งก็พระทั้งหลายก็ไม่ไปสุดท้ายก็สุมาณะสามเณร ก่อนแต่ก่อนเนี่ยพญานาคบอกว่าถ้าเณรอยากจะได้น้ำจากสระเนี่ย แค่ส่งไลน์มาบอกข้าพเจ้า จะเอาไปให้
ตอนนั้นมีอะไรนะ
ทันสมัยอะ
โทรจิตโทรจิต
โทรจิตโทรจิต
มันก็ส่งแป๊บ
บลูทูธแม่เขาบลูทูธ
เอานั่น
ฮะ
เออนั่นนั่นถามลูก เณรน้อยก็เหาะมาเลยครับพญานาคบอก มาทำไมก็แค่ส่งไลน์มาบอกข้าพเจ้าเขาจะเอาไปให้ บอกว่าไม่เป็นไรหรอกก็เอามา เณรน้อยก็ไปตักน้ำตักน้ำก็เหาะไปเอาน้ำไปไปล้างพระบาทพระเจ้าพุทธองค์จึงตรัสว่า อย่าประมาทของสี่อย่าง
เพราะเณรน้อยทำให้ดู
เพราะเณรน้อยนี่นะพอเขาไปบิดแก้มนิน สมัยก่อนอาตมาเนี่ยอุ้ยน่ารักใช่
อืม
เออเห็นไหม <laughs> ใครก็มาบิดแก้มอุ้ย เป็นตาช่างไร เออ อันนั้นสี่อย่างพระเจ้าจึงบอกว่าอย่าประมาท อย่าประมาทก็คือมีพระราชา ภิกษุภิกษุนี้รวมทั้งเณรด้วยนะอ่าแล้วก็ไฟแล้วก็งูพิษ บิดถึงตัวน้อยก็อย่าไปจะไปจับเล่นครับ ของสี่อย่างนี้ห้าม ห้ามประมาท